เผยเทคนิคลดพุงได้ง่ายๆด้วยการทำ IF นะครับ เทคนิคนี้จะทำให้คุณเนี่ยหน้าท้องยุบลงพุงหายไปโดยที่ไม่ต้องทนอดอาหาร ไม่ต้องใช้อาหารเสริม และก็ไม่ต้องออกกำลังกายหนักนะครับ สวัสดีครับ ผมหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับ เมื่อคุณชมคลิปนี้จนจบนะครับ คุณจะผอมลงทันทีที่คุณได้นำเทคนิคในการลดพุงของคลิปนี้ไปใช้นะครับ เพราะว่านักเรียนของหมอหนึ่งหลังจากที่เข้าใจหลักการที่ถูกต้องในการทำ IF แล้วนะครับ สามารถลดพุงได้รู้สึกได้ว่าผอมลงใส่เสื้อผ้าตัวเก่าๆที่เคยชอบได้ในระยะเวลาไม่กี่วันเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นคุณสามารถที่จะผอมได้อย่างง่ายๆในเวลาสั้นๆ หากคุณได้นำเทคนิคในคลิปนี้ไปใช้ แต่ก่อนอื่นนะครับหมอหนึ่งต้องอธิบายให้คุณฟังก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่คุณมีหน้าท้องหรือว่ามีการสะสมไขมันที่ท้องเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการที่คุณเนี่ยทานของมันของทอด ไม่ได้เกิดจากการที่คุณทานมากเกินไป หรือว่าไม่ได้เกิดจากการที่คุณไม่ออกกำลังกายนะครับแต่หน้าท้องของคุณเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมด 3 ชั้นด้วยกัน ถ้าคุณมองจากข้างนอกเข้าไปข้างในนะครับถ้าคุณลองเอามือจับบริเวณหน้าท้องหรือพุงของคุณเนี่ยอันนั้นเนี่ยคือไขมันที่สะสมอยู่ใต้ผิวหนัง ถ้าลึกลงไปจากไขมันที่หน้าท้องของคุณด้านในจะเป็นชั้นของกล้ามเนื้อนะครับนะและข้างในเข้าไปอีกจากชั้นกล้ามเนื้อก็คือช่องท้องของคุณนั่นเอง ดังนั้นนะครับเมื่อมีไขมันเกิดขึ้นไขมันของคุณเนี่ยมักจะสะสมอยู่บริเวณด้านนอกสุดก็คือไขมันใต้ผิวหนัง และก็อยู่ด้านในท้องในสุดของคุณเลยก็คือไขมันในช่องท้อง หรือบางคนที่เวลาไปตรวจแล้วก็พบว่ามีไขมันอยู่ตามลำไส้มีไขมันเกาะตับนะครับพวกนี้คือไขมันในช่องท้อง นี่จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมหลายๆคนเนี่ยพออยากลดพุงแล้วไปออกกำลังกายไปซิทอัพไปออกกำลังกายเพิ่มกล้ามหน้าท้องเท่าไหร่ก็ไม่ผอมสักที เพราะว่าในบรรดาหน้าท้อง 3 ชั้นของคุณเนี่ยไขมันเนี่ยมันมีส่วนที่ปกคลุมกล้ามเนื้อของคุณอยู่ ถ้าจำได้ที่หมอหนึ่งบอกไปเมื่อกี้นะครับว่าหน้าท้องมี 3 ชั้น ชั้นนอกสุดคือไขมันหน้าท้อง แล้วก็มีกล้ามเนื้ออยู่ตรงกลาง แล้วก็มีไขมันที่อยู่ในช่องท้อง ดังนั้นถ้าคุณออกกำลังกายซิทอัพบ่อยๆ มันก็จะทำให้กล้ามเนื้อหน้าท้องของคุณหรือกล้ามเนื้อที่อยู่ตรงกลางเนี่ยมันแข็งแรงขึ้น แต่มันไม่มีทางที่คุณเนี่ยจะเห็นกล้ามเนื้อหน้าท้องเห็นลาย 11 หรือเห็นซิกแพคคุณได้เลยตราบใดที่ไขมันที่อยู่หน้าท้อง หรือไขมันใต้ผิวหนังของคุณมันยังปกคลุมอยู่นะครับดังนั้นคุณต้องรู้ก่อนว่าสาเหตุที่เกิดการสะสมไขมันใต้ผิวหนังที่ปกคลุมชั้นกล้ามเนื้อหน้าท้องของคุณอยู่เนี่ยมันเกิดจากอะไร ถ้าคุณเข้าใจตรงนี้คุณก็จะแก้สาเหตุที่ถูกต้อง คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปออกกำลังกายหนักๆเพื่อที่จะทำให้คุณเนี่ยมีหน้าท้องที่ชัดขึ้น เพราะมันไม่ใช่สาเหตุที่เกิดการสะสมไขมันนะครับดังนั้นนะครับเรามาดูกันว่าสาเหตุที่แท้จริงที่เกิดการสะสมไขมันที่หน้าท้องคืออะไรนะครับก่อนอื่นคุณต้องเข้าใจอีกนะครับว่าร่างกายของคุณมีระบบพลังงานอยู่ 2 ระบบด้วยกัน ก็คือการใช้น้ำตาลแล้วก็ใช้ไขมันนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายของคุณเนี่ยมีน้ำตาลอยู่ในกระแสเลือดเยอะ หมายความว่าถ้าคุณทานอาหารเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลเยอะ หรือทานอาหารที่เป็นแป้ง ซึ่งมันย่อยเป็นน้ำตาลได้ง่ายนะครับพวกข้าวเส้นขนมปังผักหัวทั้งหลายผลไม้ ผักหัวก็เช่นพวกข้าวโพดเผือกมันฟักทองพวกนี้นะครับหรือว่าพวกเครื่องดื่มต่างๆที่มีรสหวานพวกนี้เนี่ยจะย่อยและกลายเป็นน้ำตาลได้อย่างรวดเร็วมากคราวนี้น้ำตาลพวกนี้เมื่อคุณถูกใช้นะครับแล้วใช้ไม่หมดมันมีส่วนที่เหลือก็จะถูกเอาไปสะสมเป็นไขมันซึ่งก็จะสะสมเป็นไขมันทั้งในช่องท้องแล้วก็เอามาสะสมเป็นไขมันใต้ผิวหนังนี่จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมชั้นกล้ามเนื้อของคุณถึงมองไม่ค่อยเห็นแล้วเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนน้ำตาลไปสะสมเป็นไขมันอยู่บริเวณหน้าท้องของคุณด้วยนะครับดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำก็คือลดน้ำตาลลดแป้งแต่สิ่งที่จะทำให้หน้าท้องของคุณเล็กลงได้เร็วกว่าเดิมก็คือสิ่งที่หมอหนึ่งบอกเมื่อกี้นะครับก็คือการทำ IF นั่นเองการทำ IF คืออะไรนะครับจริงๆแล้วการทำ IF เนี่ยมันคือการจัดระยะเวลาการทานของคุณให้คุณมีช่วงที่กินแล้วก็ช่วงที่หยุดกินทำไมถึงต้องทำแบบนั้นด้วยเหตุผลที่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ระดับน้ำตาลของคุณในเลือดเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับร่างกายก็จะใช้แต่น้ำตาลเป็นหลักดังนั้นคุณลองนึกภาพนะครับว่าถ้าคุณตื่นมาตอน8โมงเช้าแล้วคุณก็เริ่มทานเลยแล้วก็ทาน8โมงเช้าทานเที่ยงทานบ่ายทานเย็นทานค่ำจนก่อนนอนเที่ยงคืนคุณก็ยังทานสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือร่างกายของคุณจะใช้แต่น้ำตาลตั้งแต่8โมงเช้ายันเที่ยงคืนคือเวลาที่คุณนอนเลยแล้วร่างกายจะเอาไขมันสะสมเก่ามาใช้ช่วงที่คุณไม่ได้ทานคือแค่ช่วงตอนที่คุณนอนคือตอนเที่ยงคืนจนถึง8โมงเช้าเท่านั้นถามว่า8ชั่วโมงเนี่ยมันเพียงพอต่อการที่จะเอาไขมันสะสมเก่ามาใช้ได้ดีหรือเปล่าคำตอบคือไม่นะครับเนื่องจากงานวิจัยเนี่ยบ่งบอกเลยว่าถ้าคุณต้องการจะนำไขมันสะสมมาใช้ให้เกิดผลลัพธ์มากที่สุดให้คุณผอมลงได้เนี่ยแล้วสุขภาพดีคุณควรจะต้องมีช่วงระยะเวลาในการหยุดทานนะครับมากกว่า12ชั่วโมงสังเกตนะครับมากกว่า12ชั่วโมงดังนั้นถ้าคุณหยุดทานตอนเที่ยงคืนถึง8โมงเช้ามันแค่8ชั่วโมงมันไม่เพียงพอต่อการเอาไขมันเก่ามาใช้อย่างแน่นอนดังนั้นอย่างแรกที่คุณต้องเริ่มทำนะครับก็คือเริ่มฝึกทานให้อยู่ใน12ชั่วโมงให้ได้ถ้าคุณเริ่มทานคำแรกตอน8โมงเช้าคุณควรจะต้องหยุดทานตอน2ทุ่มหลัง2ทุ่มเป็นต้นไปคุณอาจจะทานเป็นน้ำเปล่าได้นะครับซึ่งถามว่ายากไหมก็ไม่ยากเพราะจริงๆแล้วอีกไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงเวลานอนของคุณแล้วนะครับหรือบางคนเริ่มทานตอน10โมงเช้าก็อาจจะหยุดทานได้ถึงตอน4ทุ่มเลยทีเดียวแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณต้อง12ชั่วโมงเป๊ะๆนะครับคุณอาจจะเริ่มทาน8โมงเช้าแทนที่จะไปหยุด2ทุ่มคุณอาจจะหยุดเร็วกว่านั้นก็ได้ก็จะทำให้คุณได้กำไรในการเอาไขมันเก่ามาใช้ได้มากขึ้นถ้าคุณเริ่มทานตอน10โมงเช้านะครับคุณก็อาจจะหยุดทานก่อน4ทุ่มก็ได้คุณก็จะได้กำไรในการเอาไขมันเก่ามาใช้ได้มากขึ้นหรือบางคนจะไปเริ่มทานเที่ยงก็อาจจะหยุดทาน2ทุ่มก็ได้คุณก็จะได้กำไรในการเอาไขมันเก่ามาใช้ได้มากขึ้นนะครับดังนั้นนะครับนอกจากการลดน้ำตาลลดการทานแป้งลงแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่จะทำให้พุงของคุณหายไปได้รวดเร็วที่สุดโดยที่คุณแทบจะไม่ต้องไปซิทอัพเลยนะครับก็คือ การทำ IF นั่นเอง หรือการจัดเวลาการทานพูดง่ายๆนะครับ เริ่มต้นจากการที่เริ่มทานให้อยู่ใน 12 ชั่วโมง เริ่ม 8 โมงหยุด 2 ทุ่มหรือเร็วกว่านั้น เพื่อให้คุณได้มีเวลาในการเอาไขมันเก่ามาใช้ให้ได้นานกว่า 12 ชั่วโมง ให้เกิดประโยชน์ให้เกิดผลลัพธ์ชัดเจนที่สุดนั่นเอง และนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมนักเรียนในคอร์สของหมอหนึ่งกว่า 4,000 คนเขาถึงลดน้ำหนักได้อย่างง่ายๆในเวลาสั้นๆเพียงไม่กี่วันเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าเขาเข้าใจแล้วว่าร่างกายเนี่ยสะสมไขมันจากอะไรนะครับ แล้วก็ไปแก้ที่สาเหตุ ดังนั้นถ้าคุณเข้าใจคลิปของวันนี้แล้วนำไปปรับใช้คุณก็จะเกิดความเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะครับ ก็ลองเอาความรู้ตรงนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ แล้วก็เพื่อให้คุณเนี่ยลดน้ำหนักได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็แท็กเพื่อนๆที่อยู่รอบตัวคุณและอยากลดน้ำหนักนะครับ มาฟังคลิปนี้นะครับ หมอหนึ่งเชื่อว่าถ้ารอบตัวของคุณเนี่ยมีแต่คนที่อยากลดน้ำหนักมันจะทำให้คุณลดน้ำหนักได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมมากๆนะครับ เพราะว่าบรรยากาศรอบข้างเนี่ยมันสนับสนุนให้คุณเนี่ยผอมลง ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ